สบายสบายนะครับ
เดี๋ยวเวลามันหอมมันจะไปแบบคนละกลิ่นตีกันไงเราก็เลยอยากให้ ส้ม
ส้มก็เป็นส้ม
สับปะรดกับสับปะรด มันจะหอมคนละแบบ
แล้วอาชีพที่ทำตอนนี้คืออะไรครับ
คืออาชีพเนี่ยป้าเล็กก็ มีโรงพิมพ์เล็กๆนะทำโรงพิมพ์แล้วก็ในยามที่ป้าเล็กว่างป้าเล็กก็มาทำงานด้านจิตอาสาช่วยชุมชนก็เมื่อก่อนป้าเล็กก็ทำเยาวชนเช่น พาเยาวชนอย่างหนูๆเนี่ยเมื่อรุ่นก่อนหนูนะป้าเล็กก็พาปลูกผักแล้วก็ เทน้ำชีวภาพในลำคลองจิตอาสาดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะกิจกรรมในชุมชนเนี่ยป้าเล็กป้าแจ้แล้วก็ ป้าใจเนี่ยจะทำร่วมกันค่ะ
ป้าใจนี่อยู่ชุมชนหลังวัดตีนะคะดูแลแล้วก็ร่วมกับ ของเกสรลำพู แล้วก็ร่วมกับประชาคมทั้งหลายที่อยู่ละแวกของรัตนโกสินทร์เนี่ย รอบกรุงเนี่ยในด้านการทำงานในชุมชนนี่คือป้าทำงานร่วมกับชุมชนมาทั้งหมดก็ประมาณเกือบ10 ปีแล้วตอนนี้นะคะ คือช่วยเหลืออะไรพวกประชาคมต่างๆที่เขาขอความช่วยเหลือมาให้เรามาร่วมกิจกรรมแบบจิตอาสาเราก็ไปทำทุกที่ที่เขาขอความร่วมมือ โดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนอะไรป้าใจเนี่ยสามารถเข้าได้ทุกชุมชนทั้ง20ชุมชนเข้าได้หมด
เช่นไปเก็บ ประจำปีอ่ะ ตั้งแต่แสดงว่าบ้านวัดชุมชนแล้วก็ เยาวชนเนี่ย
คนด้านไหนบ้าง ดีไหมเดี๋ยวถามเรื่องด้านในการทำงานของคุณป้า โอเคนับ3 2 1
แล้วป้าเล็กทำงานร่วมกับเด็กๆนี่ป้าเล็กรู้สึกยังไงล่ะคะ
ป้าเล็กรู้สึกว่าป้าเล็กมีความสุขนะ ความสุขในความซนแล้วก็ความ ช่างรู้ช่างอยากเห็นแล้วป้าเล็กเนี่ย ใกล้ชิดยิ่งกว่าใครเพราะบ้านป้าเล็กอยู่ตรงข้ามตรงนี้จะเห็นการพัฒนาของเด็กแต่ละชุดเด็กฉลาด เด็กแก้ปัญหาได้แล้วก็เห็นการพัฒนาของเด็กๆในด้านคำพูดเมื่อก่อนก็พูดไม่ค่อยเพราะแต่แม่ต้าก็ดูแลก็กลายเป็นเด็กพูดเพราะ แต่เรื่องโซนธรรมชาติป้าเล็กไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่บกพร่อง
สนุกเขาก็ เล่นอะไรของเขาไปเงี้ย ก็เลยคือเราได้ฟังเหตุผลของเขาอ่ะใหม่ๆของเขาอ่ะนะ ว่ารุ่นเรายังไม่มีอย่างนี้นะแต่รุ่นเขามีอย่างนี้ คือเราก็รับฟังเรื่องราวของเขาอ่ะ
แล้วการทำงานที่แบบต่างวัยกันเนี่ยรู้สึกว่ามีอุปสรรคไหมคะ
ที่อื่นไม่รู้นะแต่ที่บางลำพูไม่นะป้าเล็กทำตั้งแต่เกสรลำพูรุ่นแรกๆที่มีการเต้นบีบอยอยู่ใต้ต้นลำพู ตั้งแต่ดับนั้นต้นมาไปเห็นพัฒนาของเด็กๆเนี่ยคือ มันก็เหมือนไม้ผลัดใบนะผลัดไปใหม่มาอะไรประมาณนี้แต่ก็เห็นการพัฒนาที่ดี
ขั้นแรกก่อนนะ ถ้าเราทำคล่องแล้วค่อยเพิ่มเป็น6 โล 9 โล
ยี่ห้ออะไรชีวภาพ
อันนี้ยี่ห้อชีวภาพนะไม่ใช่ชามะนาวนะ
<laughs> หาสิ ป้าเล็กว่าชุมชนบางลำพูเนี่ย ที่ใช้คำว่าเสน่ห์บางลำพูเนี่ยมันเสน่ห์จริงๆเสน่ห์หนึ่งเสน่ห์ระหว่างวัย ทำตั้งแต่คนอายุเกือบ100 80 90จนมากระทั่งเด็กเนี่ยเด็กทารกอย่างแฝดอย่างเงี้ยเราทำงานกันระหว่างวัยเนี่ยเราเข้ากันด้วยกันได้
ที่เราทำกับเด็กๆเนี่ยก็เพื่อให้เด็กๆเนี่ย ได้ไม่อยู่ในวังวนที่เกี่ยวกับเรื่อง ยาเสพติดเกี่ยวกับเรื่องร้านเกมอะไรเงี้ยได้มีกิจกรรมที่เขาทำเงี้ยแล้วก็แต่ละถ้าไม่มีงานอะไรเราก็จะจับเขาอะไปเดินรณรงค์ลูกน้ำยุงลายนะก็เอาน้ำหมักไปเทตามท่อที่อุดตันน่ะมันช่วยกัดกร่อนไอ้พวกไขมันน่ะออกได้รูน้ำก็จะไม่ตัน บอกกันแล้วชาวบ้านก็เห็นแล้วเขาก็ชื่นชมเด็กๆพวกเนี้ย บอกดีดีดีทำงี้บ่อยๆนะแล้วเด็กๆเด็กๆเขาก็ อิ่มเอิบใจอะที่ว่าได้ช่วยเหลือสังคมอะ
ผู้นำที่ดีก็คือแม่นิด แม่อรศรีจัดงานของชุมชนเช่นทำงานใส่บาตรตอนเช้า
หนึ่งโดนขากล้อง
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณเด็กๆทุกคนค่ะ